ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะบังเอิญกดเข้ามาดูหรือว่าตั้งใจกดเข้ามาดูนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟนครราชสีมานะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคน มาดูหัวรถจักรไอน้ำนะครับ ที่ตั้งอยู่บริเวณสถานีรถไฟนครราชสีมานะครับ ซึ่งตัวรถจักรไอน้ำก็ อยู่ด้านหลังของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าภาพมันสั่นๆสายๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผม ไม่มีกันสั่นนะ ก็ใช้มือเนี่ยเดินถือโทรศัพท์ถ่ายไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าหัวรถจักรกันนะฮะ รถจักรเป็นหมายเลขสองหกหนึ่งนะ ตั้งอยู่บริเวณ สถานีรถไฟนครราชสีมานะครับ ในจังหวัดนครราชสีมานะ ซึ่งวันนี้ผมจะเดินทางไปกับขบวนหนึ่งสามหกนะ ระหว่างรอก็ มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ และนี่ก็คือหน้าตาของหัวรถจักรไอน้ำที่ตั้งอยู่บริเวณสถานีนะครับ ก็เป็นหัวรถจักรไอน้ำหมายเลขที่สองหกหนึ่งนะครับ โดยบริษัทที่สร้างเนี่ย มีชื่อว่าบริษัทฮาโนแม็กประเทศเยอรมันนะครับ มีอายุการใช้งานอยู่ที่ สี่สิบ ปีสำหรับหัวรถจักรรุ่นนี้นะครับ ซึ่งก็ ก็นำออกมาให้บริการนะครับ ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ทำการตัดบัญชีนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ น้ำหนักหัวรถจักรนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าหนักมากๆเลยนะฮะ โดยน้ำหนักตัวรถลำเลียงเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน กิโลนะ แล้วก็น้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ แปดหมื่น กิโลเลยทีเดียวนะ มีความดันไอน้ำอยู่ที่ สิบสอง เอ ที เอ็ม นะ จำนวนลูกสูบ สาม สูบ แล้วก็มีลูกสูบโตนะ สามร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตรนะ มีระยะช่วงชักอยู่ที่ หกร้อยสิบ มิลลิเมตร และความจุของน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรนะ มีความจุเชื้อเพลิงนะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตรนะ ถามว่าทำไมผมถึงรู้นะเหรอ เพราะว่ามันมีประวัติให้อ่านนะครับ เพราะว่ามันมีประวัติให้อ่านนะผมถึงรู้นะ เพราะจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกนะ มันมีประวัติเขียนอยู่ที่ด้านหน้านี้นะ นี่ ซึ่งผมก็ อ่านตามทุกประโยคทุกคำเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆหัวจักรกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณด้านหลังของรถจักรกันดีกว่านะ ตรงนี้ก็จะมีป้ายสถานีรถไฟนะ สถานีรถไฟนครราชสีมานะ ตั้งอยู่บริเวณตรงนี้เนาะ อ่า รถด่วนที่เจ็ดสิบสองเข้าแล้วครับ เห็นไหมเอ่ย น่าจะไม่ค่อยชัด น่าจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ขบวนเจ็ดสิบสองเข้าแล้ว โอเคกลับมาที่รถจักรไอน้ำของเรากันต่อนะ ย้ำกันอีกทีนะ ถ้าเกิดภาพมันสั่น มันส่ายก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมใช้มือเนี่ยเดินถือโทรศัพท์ในการถ่ายนะ ไม่มีการสั่นนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีนครราชสีมา ที่นี่สถานีนครราชสีมา
ตอนนี้บรรยากาศก็ดีนะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
โปรดลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
แดดไม่ค่อยมี
นำลงจากรถถูกต้องของขบวน รถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถด่วน
ด้านหลังก็จะมีที่ให้นั่งสำหรับถ่ายรูปด้วยนะ
ส่งผู้โดยสารเข้าทางสถานี บนรถสถานีปลายทางสถานี
มีป้ายนะ เขียนว่า รถไฟโคราชนะ แล้วก็มี เก้าอี้นั่งนะ ไว้มาถ่ายรูปกันได้เนาะ นี่
ขึ้นบนขบวนที่ปลายทาง โปรดทราบไม่ใช่ขบวนรถด่วนอิสระที่เจ็ดสอง จะเคลื่อนที่ไปรับผู้มา ผู้โดยสารกรุณาอย่าถือลงจากขบวนรถเคลื่อนที่
โอเคครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับหัวรถจักรไอน้ำที่ตั้งอยู่บริเวณสถานีรถไฟนครราชสีมาเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูภายในตัวสถานีกันดีกว่า ครับ ขณะนี้ขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ สี่หนึ่งเก้า นะครับ จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สองนะครับ โดยอีกสักครู่ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานี นครราชสีมานะครับ มุ่งหน้าสู่สถานีอุบลราชธานีซึ่งเป็นสถานีปลายทางนะครับ ก็ อีกประมาณ ห้าหก นาทีนะครับ ก็ระหว่างรอขบวน สี่หนึ่งเก้า ออกนะครับ ก็มีรถ สินค้าเข้ามาพอดีนะครับ เป็นขบวน รถของบริษัท อี พี ไอ นะครับ ก็เข้าสถานีนครราชสีมาในชานชาลาที่ หก นะครับ โอเคฮะเดี๋ยวก็จะได้เวลาขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่หนึ่งเก้านะครับออกจากสถานีนครราชสีมานะครับ
โปรดทราบค่ะนี้ทางสถานีนครราชสีมาให้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่หนึ่งเก้า และส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีราชธานี ซึ่งตอนนี้อยู่ในชานชาลาที่สองแล้วค่ะ ขบวนรถที่นี้จะอยู่แล้วส่งผู้โดยสารสถานีชุมทางถนนศิลาบ้านมะนาวเป็นสถานีต่อไปขอบคุณค่ะ
ครับก็จะได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับกับขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่หนึ่งเก้านะฮะ โอเคครับออกเดินทางแล้วนะครับกับขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่หนึ่งเก้า ต้นทาง นครราชสีมาปลายทางอุบลราชธานีนะครับ ก็ออกเดินทางในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ โอเคขบวนเจ็ดสองจะออกจากสถานีนครราชสีมานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ถ้าอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็คอมเมนต์ติชมมากันได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย